เดือดถึงนายก ชาวสงขลาล่อนจดหมายเปิดผนึก ฝากคำถามแรงถึงอนุทิน จดหมายเปิดผนึกถึงนายกที่กำลังถูกพูดถึงหนักมากตอนนี้ โดยกล่าวว่า เพราะน้ำท่วมใต้กำลังวิกฤตสุดขีด คนติดอยู่ในบ้านไฟดับ น้ำประปาหาย สัญญาณโทรศัพท์ขาด หลายพื้นที่มืดสนิท ไม่มีทางร้องขอความช่วยเหลือ ได้แต่รอให้ใครสักคนช่วยชีวิต แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีมาตรการฉุกเฉินจากรัฐบาลอย่างที่ควรจะมี มีแต่ภาพลงพื้นที่เดินลุยน้ำถ่ายรูป แต่คนจริงๆ เขารอเรือรอฮอไม่ได้รอภาพสวยๆ ผู้เขียนจดหมายบอกชัด นี่มันเกินกำลังท้องถิ่นแล้ว จะปล่อยให้จัดการลำพังไม่ได้ ต้องมีศูนย์บัญชาการกลาง ต้องมีแผนอพยพที่ชัดเจน ต้องรู้ว่าเส้นทางไหนปลอดภัย จุดไหนไฟดับ ถนนไหนถูกตัด ทั้งหมดต้องอัปเดตแบบเรียลไทม์ไม่ใช่ให้ประชาชนเดาเอาเอง จนเสี่ยงชีวิต ประชาชนติดหลังคาบ้าน ผู้สูงอายุ เด็ก ผู้ป่วยกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยง เขาไม่ได้ต้องการคำแถลงข่าว แต่ต้องการการช่วยเหลือตอนนี้ทันที ท้ายจดหมายมีประโยคแทงใจที่สุด เรามีรัฐบาลเพื่อจัดการภัยพิบัติ ไม่ใช่ผลักให้ประชาชนกับอาสาสมัครรับภาระกันเอง แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับจดหมายนี้ รัฐบาลควรต้องเร่งแก้ไข ให้ประชาชนยังไง คอมเมนต์มาเลยครับ